พี่ครับ พี่อยู่ใดนี่
พี่อยู่นี่
โอเค
มื้อนี้พี่สิเว้าระบบ โซลาร์ซิสเต็ม แล้วก็
โอเค เรียงจาก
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 อันเมอร์คิวรีไปเนปจูน
ใกล้พระอาทิตย์ที่สุดแม่นบ่
อือฮึ
ไปยังก็ไปไกล โอเค เริ่มเลย
What's the last one again?
บายบาย
เนปจูนตัว
โอเค
<laughs>
โอเค
บายบาย
อันแรกเมอร์คิวรี อันสองวีนัส อันสาม ก็อันนี้เอิร์ธ
โอเค
อันสี่ Mars อันห้า Jupiter? Yes or no?
บายบาย
อันหก Saturn.
บายบาย บายบาย
อัน
บายบาย
อัน
บายบาย
ยูเรนัส
บายบาย บายบายนะ
อันแรก
อันสุดท้ายดิ
อันสุดท้าย เนปจูน แล้วก็ แล้วถ้าบ่เข้าอันนี้นะ มันเป็นพลูโต มันออกไปจากโซลาร์ซิสเต็มแล้ว
อ๋อ เป็นหยังลาวคือได้ออกไปลูก
อายุหลายเกินไป
แล้วก็เป็นหยังอีก
แล้วก็
มาม่า มาม่า เนี่ย
เริ่มบ่สปินอะราวด์แล้ว
บ่หมุนรอบ
แม่น เริ่มบ่หมุนรอบแล้ว
บ่หมุนรอบไผ
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ก็เลยบ่ให้อยู่ละ
ไปไหน
แม่ไปทั่ว